สถาบันเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งในหน่วยงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่นของพ่อ เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษา 40 แห่งที่ได้รับพระราชทานนาม ราชภัฏอันมีความหมายที่สำคัญ
สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จัดตั้งขึ้นมาเนื่องจากว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ได้รับพระราชทานนามว่าราชภัฏซึ่งแปลว่าคนของพระราชานะครับในฐานะที่เราเป็นคนของพระราชาที่ทำงานรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจึงน้อมนำศาสตร์การพัฒนาประเทศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการมาจัดการด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นเพื่อให้สังคมมีความมั่งคั่งยั่งยืนตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มติสภาของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จึงได้จัดตั้งสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมาเพื่อน้อมนำศาสตร์การพัฒนาประเทศทุกศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่การฝึกอบรมมาสู่การจัดทำหลักสูตรแล้วก็บริการวิชาการแก่ท้องถิ่นในภาคตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่การจัดการศึกษาของเราครับ
จากความหมายของการเป็นมหาวิทยาลัยท้องถิ่น การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงเน้นการนำเอาความรู้ที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่นมาสอน โดยมีเป้าหมายเพื่อการนำสังคมท้องถิ่นไปสู่ความพอเพียง การปลูกฝังความรู้ควบคู่กับคุณธรรม ด้วยอุดมการณ์ที่ยึดมั่นในความเป็นคนของพระราชา
เรื่องแรกเลยฐานการเรียนรู้ในการพึ่งตนเองในเรื่องการรองรับกับภัยพิบัติธรรมชาติในการสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็คือเรื่องของฐานคนรักป่าก็คือป่า3อย่างเพื่อประโยชน์4อย่างตามแนวพระราชดำริที่มีป่าสามารถสร้างบ้านได้ทำของใช้ได้ด้วยนะครับทำของกินได้แล้วก็เกิดระบบนิเวศจากป่าก็จะเชื่อมโยงไปสู่ฐานคนเอาถ่านทำถ่านที่มีคุณภาพสูงทำน้ำส้มควันไม้ใช้ในบ้านใช้ในครัวเรือนใช้ในภาคการเกษตรฐานคนมีน้ำยานะครับคนมีน้ำยาก็จะได้ผลิตภัณฑ์ด้านพวกสมุนไพรต่างๆที่เป็นวัตถุดิบในการไปทำน้ำยาและยังมีฐานคนรักแม่ธรณีการทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยผงปุ๋ยเม็ดเอาไปใช้ในสวนในภาคการเกษตรได้ทั้งในเมืองแล้วก็ในชนบทในต่างจังหวัดได้ด้วย
นี่คือความมหัศจรรย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยพอเพียงที่หลุดพ้นจากกรอบเดิมของการตีความหมายคำว่า มหาวิทยาลัย สู่กรอบใหม่ของงานวิชาการและการศึกษาที่ให้ความสำคัญกับความเป็นจริงของโลก และให้ค่าความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อชี้นำทางออกของวิกฤตจากหลากปัญหาในปัจจุบัน ด้วยคำตอบเพียงหนึ่งเดียว คือความพอเพียง